สวัสดีค่ะ วันนี้ใบบัวหนีแม่แตนมาเที่ยว <laughs> ระหว่างรอ แม่แตนเล่นคอนเสิร์ตคืนนี้นะคะเขาจะที่โคราชบ้านเอ๋งนะจ๊ะ ก็มาเดินเที่ยวดูอะไรที่เซ็นทรัลนิดนึงนะจ๊ะ ก็ <laughs> แอบแม่มาแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวถ้าแม่เรียกปุ๊บก็ต้องดีดตัวดึงถึงโรงแรมทันทีนะคะทุกคน <laughs> นี่ เราเล่นดึกก็เลยแบบว่าระหว่างวันก็ เดินเที่ยวไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยบอกเลยว่าก็ยังทำงานอยู่นะเพราะว่างานของใบบัวเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในโทรศัพท์ด้วยนะคะก็ ทำงานไปด้วยแล้วก็เดินเที่ยวไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า มีอะไรบ้างเนาะ นี่มาวันนี้มาที่ B2S ก่อน หาดูขนมกรุบ เดินดูของไปเรื่อยอะค่ะทุกคน มีสมุดที่นี่ แม่โอเคเหมือนกันนะเนี่ย แต่แม่ได้แล้วไง น่ารักอ่ะ วิเสาตะข่ายเอาไว้ใส่เนี่ย เอาไว้ใส่พวกที่ชาร์จแบตดีอะ ให้ใบบัว เอาดีไหม เนาะ สวยดี นี่อันนี้เอาไว้ใส่โน้ตบุ๊กได้ไหมอะ โน้ตบุ๊กใบบัวจะได้แบบไม่ต้องพกเยอะแบบ อุ๊ยอันนี้น่าสน น่าจะได้สักหนึ่งดอกนะอันนี้ ใส่โน้ตบุ๊ก ทำงานนะคะ น่าจัดสักหนึ่งใบ น่าจะได้อยู่13 นิ้วอันนี้ก็น่าจะกว้างโอเคอยู่เนาะ ได้ละหนึ่ง ไปค่ะ
แต่ก่อนนี้ลดแค่6,000ตอนนี้ลดเหลือ5,000
นี่ของขวัญปีใหม่เนาะห่ออะไรแบบนี้นะคะอยากได้อ่ะโอ๊ย ผ้าห่มน่ารักคือประเด็นอะใบบัวไม่ได้เอาผ้าห่มมาคือหาอยู่ไง199อุ้ยมีแต่ที่นี่ไม่น่าจะมีโดเรมอนนะใบบัวชอบโดเรมอน สีม่วงอุ้นต้น
โอ้แม่ย่าแม่ย่า
โอ้ยสีฟ้าน่ารักอุ้ยนี่ไงโดเรมอน ไอ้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  ไอ้กรีดเลยอ่ะ ได้อีกหนึ่ง อันนี้ได้ไหม อุ้ยเขาอยากได้อันนี้อ่ะ เขาอยากได้อันนี้ เนี่ยไปเลยพอดีเลยอ่ะ เขาอยากได้อันนี้อ่ะ วิอันนี้น่ารักจังเลย โอ้ยอยากได้อยากได้ โอ้ยน่ารักน่ารัก มีแต่แนวเสียตังค์เนาะ <laughs> อันนี้ก็คืออะไรอ่ะอยากรู้อ่ะ อ๋อที่ใส่ แบบของแบบเหมือนพวงกุญแจอะไรแบบเนี้ย อ๋อ จ้าอยู่นี่จ้ะ
คือจะเอากล่องดีไหมแต่ว่ากล่องมันมีเล็กกับพี่ใบบัว พี่เอารอย
เนี่ยเอาไปใส่แต่อันเนี้ยมันจะใหญ่ไปไง
อันนี้มันจะเป็นรอย
เนี่ย ใส่โน้ตบุ๊กเพิ่งอะเท่านี้ได้ไหม
เป็นรอย เป็นรอยหนูเคยซื้อไปแล้วมันพลิกมันโดนปุ๊บมันเป็นรอยเลย
หรอ หรอ
ใช่ไม่เอาไม่เอา
เนี่ยว่าจะไปใส่โน้ตบุ๊กซะหน่อย
เชื่อเวง
โอเคงั้นวาง
หนูเคยซื้อมาแล้ว ต้องเอาแบบนุ่มๆจริงๆ
ไป เดี๋ยวเราดิดกลับบ้านดีกว่าเมื่อกี้เหมือน ใบบัวขอรีบกลับบ้านก่อนนะเมื่อกี้เหมือนเห็นแม่น่าจะดึงงานมาแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากช่องใบบัวใบบุญด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย